กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสมใจสิทธิพงศ์ อายุห้าสิบสามปี อยู่จังหวัดนครราชสีมา กำลังศึกษา เป็นนักศึกษาวิชาราม หลักสูตรอริยปัญญาตรีเจ็ดปี ชั้นปีที่หนึ่ง เป็น จิตอาสาคบคุ้น ภาคอีสานค่ะ เมื่อเมื่อวันเนี้ยเป็นวันที่ ที่ มีความเพียรที่จะเข้าหาหมู่ โดยที่ไม่มี ข้อเหมือนข้อบังคับอะค่ะทุกทุกครั้งที่ส่งการบ้านก็เหมือนเหมือนว่าถ้าเราส่งการบ้านมีสี่วันแล้วก็จะส่งสองวันอย่างเงี้ยค่ะแต่วันเนี้ยวันนี้ครั้งนี้มีสี่วันแต่เราเราส่งสามวันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเป็นความเพียรที่ว่าเราจะเพียรเข้าหาหมู่เพิ่มเพิ่ม เพิ่มความภาคเพียรที่เรารู้ว่าทางนี้ดีเราจะต้องฝึกฝนเรารู้ว่าเราเรากลัวเราก็ต้องฝึกฝนความกล้านะคะ เมื่อเมื่อตอนเช้าก็ เห็นคนจองคิวเยอะแล้วสิบกว่าแล้วก็ก็ไม่อยากไม่อยากเข้าก็อยากว่าให้พี่ๆเขาเผื่อเขาจะสอบจบอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ ไปนึกถึงคำของครูรุ ครั้งก่อนครูรุขวัญว่า เสียสละน่ะเสียสละมันเพียรเพิ่มทุกข์ไม่ได้เพียรพ้นทุกข์ถ้าเราอยากจะ พ้นทุกข์ก็ต้องเพียรเข้าหาหมู่กลุ่มอะค่ะ ก็ได้ได้ทำครั้งนี้แล้วก็อยากจะมา กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียว แล้วก็ ครูทุกท่าน หมู่มิตร หมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ที่ให้ปัญญานะคะ หกเดือนที่ผ่านมานะ ได้อะไรมากมายเลยค่ะ เออ ตอนแรกก็หวังนะคะว่าอยากจะ ไปหาหมูไปไปไปบำเพ็ญกับหมูค่ะตอนนี้ไม่หวังแล้วค่ะ ก็ไม่ได้หวังแบบน้อยใจนะคะ ไม่หวังแบบ แบบแบบไม่หวังนะคะแบบแบบหมดอยากอะค่ะหมดอยากจริงๆอะค่ะว่าเพราะว่าเรามีทางนี้แล้วนะคะเรามีทางซูมเรามีทาง ทางหมู่กลุ่มของโรงเรียนของหนูเรามีอ่า ตอนเย็นนะคะสายด่วนที่เราจะเข้าหาหมู่ได้นะคะที่เราแบบเราบำเพ็ญได้เท่านี้เราก็พอใจเท่านี้นะคะ มันมันไม่ได้อยากเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนะมันมีความอยากเราเราถึงเราถึงยังไม่ได้ไปหาหมู่แบบตัวเป็นๆนะคะ ก็วันนี้ มาแบบมาแบบ ไม่อยากไปทางนู้นแต่จะภาคเพียรบำเพ็ญแบบเท่าเท่าที่เราทำได้เนี่ยค่ะได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วอะค่ะมันมันมีความพอใจตรงนี้แล้วค่ะ ค่ะเพราะว่าถ้า เมื่อวันก่อนที่ผ่านมา ก็มีความอยากอีกนะคะอยากที่จะไปสวนเก้าที่เห็นทางสวนเก้าบอกว่าอยากจะหา จิตอาสาไปช่วยบำเพ็ญ เตรียมการก่อสร้างโรงยานะคะมันมีความยินดีอยากจะอยากจะไปพอไปไปปรึกษา คุณคุณลูกเขาคุณลูกเขาก็ห่วงนี่ห่วงนั่นห่วงโน่นประมาณนั้นแหละค่ะก็นั่นแหละมันก็เลยคิดได้คิดได้แบบว่า อย่างที่เล่ามาให้ฟังเนี่ยได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วไม่ได้ไปแบบน้อยอกน้อยใจอะไรเขาประมาณนั้นนะคะสมใจเล่าสภาวะไม่ถูกแต่วันนี้มาขอบคุณค่ะขอบคุณทุกทุกท่านแล้วก็เข้ามาหาหมู่แบบ แบบมาเพิ่มความกลัวนะคะนะคะขอประมาณนี้เจ้าค่ะ เพิ่มความกล้าค่ะไม่ได้เพิ่มความกลัวพูดผิดแล้วค่ะ
ค่ะ <laughs>
เนี่ยค่ะมันกลัวตก
พูด พูดผิดพูดใหม่ก็ได้ค่ะ <laughs>
เพิ่มความกล้าค่ะล้างความกลัวค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่าเชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุโมทนากับอาสมใจนะคะ น้ำตาแห่งความปิติค่ะ ขอขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เห็นพัฒนาการมามาแบบเป็นลำดับลำดับเหมือนกระโดดเลยอะค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่ว่าจะพูดไม่เป็นพูดไม่ถูก คือพูดแล้ว สื่อสารรู้เรื่องเข้าใจค่ะ <laughs> ดีแล้วค่ะที่ทำมานี่ดีเป็นลำดับเลยค่ะ
ขอบคุณ
ตอนนี้ความค่ะความความกล้ามามากกว่าความกลัวแล้วค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ ก็ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วเข้าหาหมู่กลุ่มในซูมเนี่ยค่ะ ได้ทั้งวันเลยค่ะ <laughs> มีรายการได้ทั้งวันเลยค่ะ พบปะกันได้ทั้งวันเลยค่ะ เอ่อ ถ้าถ้าไปสวนไปที่ตัวเป็นๆนี่อาจจะได้แค่ แค่ไม่กี่ท่าน แต่ถ้าในซูมนี้ได้ทั่วโลกเลยค่ะ เข้ามาได้ทุกรายการเลยค่ะ ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย
ค่ะอยากจะพูดอย่างอย่างอย่างพี่โสภาแหละค่ะพูดไม่ถูกค่ะแต่สภาวะจริงๆเป็นแบบนั้นนะคะได้ทั่วโลกได้หลายคนได้รู้จักหลายคน ก็ท่านก็ได้เห็นหน้าเราเราก็ได้ยินเสียงท่านอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันมีความผูกพันมากกว่าแต่ก่อนนู้น ค่ายที่เคยไปก็เคยนะแต่ว่าไม่ไม่เหมือนอย่างนี้อะค่ะไม่เหมือนหรอกค่ะอย่างนี้อย่างนี้ทางใจได้เยอะเลยค่ะดีกว่าเยอะเลยค่ะได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วจะอะไรนักหนาประมาณนี้สำหรับที่ว่าเตือนเตือนใจนะคะแล้วคุณลูกเขาจะเข้าใจเราก็ได้ไม่เข้าใจเราก็ได้อะค่ะเขาไม่เข้าใจก็ได้ได้กรรมฐานจากที่อ้อยังได้เข้าไปหมู่อุโบสถศีลครั้งหนึ่งก็ยังได้กรรมฐานเออได้สมถะมาคำหนึ่งว่าเขาไม่เข้าใจเราก็ ท่องไว้ช่างหัวมันนะคะ ประมาณนี้ค่ะเลยยิ้มได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ทางนี้ ทางนี้ไปทั่วโลกไม่ต้อง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ไป <laughs> ไปได้หมดค่ะ คุณลูกสักวันหนึ่งคุณลูกก็จะเข้าใจค่ะ อุ้ยหนักกว่าของคุณสมใจนี่ก็มีมาแล้วนะคะ มี มีชนิดที่ ชนิดที่ฟาดงวงฟาดงา ไม่ให้ ไม่ให้ไปหมู่กลุ่ม ไม่ให้นู่นนี่นั่นสุดท้ายก็เปิด เปิดอิสระเสรีเลยค่ะ บำเพ็ญไปเรื่อยๆค่ะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอ เราวางใจได้จริงๆนี่แหละนะคะ เหตุการณ์มันก็จะดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จริงค่ะ สถานการณ์ของพี่น้องที่อยู่ทางบ้านกับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ศูนย์ต่างๆ ก็จะไม่เหมือนกันหรอกนะคะ แต่เราก็ได้ทั้งหมดก็เป็นการเรียนรู้เหมือนกัน พี่น้องที่ไปอยู่กับหมู่กลุ่ม ท่านก็จะได้ประสบการณ์อีกแบบนึง บางทีอาจจะไม่มีเวลาเข้าซูมมาเจอพี่น้องทั่วโลกเลยก็ได้ เพราะว่าก็จะมีองค์ประกอบกิจบำเพ็ญที่อยู่ด้วยกันตรงนั้นนะคะ อ่า ก็คือเราอยู่ที่ไหนเราเก็บประโยชน์ให้ได้ สมใจสุขใจให้ได้ อยู่ที่ไหนก็สมใจนะคะ นั่นแหละถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ ค่ะ อ่าเชิญคุณป้อมค่ะ
ค่ะ
อ่า ขอโอกาสครับอาสมใจเจริญธรรม
เจริญธรรมค่ะคุณลูกป้อม
โอ้โห หกเดือนเพียรพ้นทุกข์มาจนมีรอยยิ้มเลย ก็จะก็จะให้ขอโอกาสสมใจนะครับว่า
ค่ะ
เราจะมองเห็นได้ว่าถ้าเรามีปัญญาจากการได้ฟังธรรมแล้วก็สนทนาธรรมเนี่ยมันจะเป็นเหตุแห่งวิมุตติ แห่งการหลุดพ้นทุกข์ได้จริง ใช่ไหมครับเราก็ย้ำช้ำชัดอยู่ไว้ว่า คิดแล้วเราเห็นสุขเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราเคยคิดอย่างนั้นแล้วได้อย่างนั้นแล้วสุขใจอ่ะจริงๆแล้วมันคือความทุกข์ที่เราไปกอดไว้ต่างหาก พอเรากล้าปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นของเราเนี่ยเรามีปัญญาเห็นแล้วด้วยว่านั่นแหละ เราเห็นแล้วว่าปล่อยวางแล้วมันสุขกว่านะนี่คือสภาวะของความเที่ยงของจิตเราที่ญาณเราเห็นด้วยว่าอย่างเงี้ยสุข แล้วเราก็จะเห็นสภาวะข้างนอกคือ นั่นแหละคือทุกข์เป็นทุกข์และเห็นสุขเป็นสุขเห็นความจริงตามความเป็นจริงสุดท้ายเราก็จะอยู่อย่างอย่างกับพวกลูกหรือว่าที่บ้านด้วยการประมาณเอาแบบพอดีพอดีแต่ใจเราจะพุ่งเป้าไปเลยว่าอะไรสุขที่ยั่งยืนเราเอาแต่ยึดสุขแล้วไอ้สุขลวงที่เราต้องได้ดังใจหมายเราไม่เอาเราก็เห็นสภาวะความเบาสบายจิตของเราเนี่ยเป็นลำดับนี่แค่หกเดือนนะดีกว่านี้ยังมีอีกมากรอยยิ้มยังสว่างกว้างกว่านี้อีกทำต่อไปแล้วกันเป็นกำลังใจให้สมใจครับเพียรพ้นทุกข์ต่อไปนะครับเจริญธรรม
ค่ะ ค่ะขอบคุณขอบคุณคุณลูกป้อมค่ะ
ครับ
อ่าอนุโมทนาค่ะอ่าต่อไปอภินศรีค่ะ